นะครับก็อาจจะมีหนอนกระทู้ข้าวโพดบ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เข้าแค่ตรงตรงปลายนะครับเนี่ยสังเกตเมล็ดก็สุดนะครับผลนี้ก็สุดนะครับ ตัวนี้ก็สุดนะครับก็สุดพอดี นะครับดึงลงมาด้านล่างนะครับ นะครับครับโตพอสมควรแล้วก็ฝักก็เต็มนะครับสังเกตตรงปลายฝัก นะครับนะมันก็จะเป็นอ่านะฮะมันก็จะนูนนูนมาถึงปลายฝักเลยนะครับครับอันนี้คือก่อนแต่งนะครับมันก็จะมีไหมนะครับตรง โคนฝักมันก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแต่งไปดูดูตัวแต่งนะครับแต่งเสร็จ ยี่สิบบาทนะครับเฉลี่ยก็คือฝักละห้าบาท ฝักค่อนข้างโตนะครับ นะครับอันนี้คือฝักละห้าบาทนะครับที่เราใส่ ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับพามา หักมัสลีนะครับหรือข้าวโพดนะครับที่ปลูกไว้นะครับอันนี้ก็อายุประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันนะครับก็สามารถเก็บฝักได้ นะครับสังเกต นะครับต้นที่มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็พร้อมที่สีเก็บฝักก็คือเบิ่งไหมมันนะครับ ไหมจะออกสีน้ำตาลนะครับ ออกสีน้ำตาลแล้วแล้วก็ ฝักจะตึงนะครับเวลาเขากำนะ นะครับอันนี้ฝักก็ค่อนข้างโตนะครับก็เฉลี่ยก็คือต้นหนึ่งจะมีอยู่หนึ่งฝักนะครับ อันนี้ปกติก็คือตัดต้นมันไปนำนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือ มาเอาแค่ฝักนะครับต้นก็คือเอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดไป บดนะครับให้งัวนะครับเนี่ยสังเกตต้นนี้คือสองฝัก นะครับสองฝักมันก็ ฝักก็จะจะโตนะครับโตอยู่แต่ว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่นะครับถ้าเทียบกับฝักเดียวนะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือฝักเดียว นะครับต้นก็จะโตกว่า นะครับเนี่ยกำกำบ่ค่อยหุ้มนะครับ นะครับอันนี้ก็คือในโซน โซนที่ปลูกก่อนนะครับอันนี้มาเบิ่งตรงหัวแถวนะครับที่ที่น้ำนะครับที่น้ำท่วมนะครับต้นก็จะเล็กนะครับจะเล็กฝักก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ออกช้า นะครับจะต่างกับด้านหลังนะครับที่ที่ต้นจะสมบูรณ์นะครับเฉลี่ยนะครับอายุของการเก็บก็อยู่ที่ประมาณหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ห้าวันนะครับก็ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาต้มเนาะบางคนก็ถ้า มากินที่มัน อ่อนหน่อยนะครับกรอบๆหน่อยก็ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบวันนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบกินแก่นิดนึงก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันก็ก็ไม่เกินนี้นะครับถ้าเกิน ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าวันมันจะแก่เกินนะครับแก่เกินเนาะ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดต้มก็จะอยู่นี้นะครับถ้าไปต้มนะครับถ้าไปต้มก็อยู่ที่หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบวันนะครับถ้าเกิดไปเผา ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวันนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับมันจะเต็มนะครับ เต็มฝักนะครับเนี่ยดูเมล็ดนะครับจะมีหนอนบ้างนะครับก็ปกตินะครับ เดี๋ยวดูดูฝักนี้นะครับ ครับเมล็ดจะเต็มจนถึงสุดท้ายเลยนะครับ นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ อ่านะครับนะฮะ เมล็ดก็คือเต็มฝักเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับฝักเต็มนะครับถึงเมล็ดสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยก็คือเต็ม นะครับ นะมันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะถ่ายช่วงเที่ยงๆนะครับ นะครับดูเมล็ดนะครับก็เต็มฝักนะครับสีก็ออกเหลืองๆขาวๆนะครับ เหลืองๆขาวๆตรงนี้นะครับก็จะเต็มพอดีนะครับเพราะนั้น นะครับถ้า เกสรได้รับการผสมนะครับพวกใยไหมนะครับมันก็ทำให้ฝักเต็มเมล็ดเต็มนะครับ ระยะการปลูกก็เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับก็ต้นก็โตปกติ นะครับฝักก็โตปกตินะครับ สังเกตลำต้นนะครับต้นจะเขียวนะครับฝักก็จะเขียวเข้มนะครับใบใบล่างจะ ไม่มีใบเหลืองนะครับก็จะเขียวนะครับ นะครับใบก็เขียวจนถึงใบสุดท้ายเลย นะครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับฝักก็สมบูรณ์โตนะครับ นะครับเมล็ดก็เต็มนะครับสุดนะครับสังเกตนะครับวิธีการสังเกต ฝักไหนเมล็ดเต็มไม่เต็มนะครับตรงนี้ครับ ครับเนี่ยฝักตัวนี้มันก็จะเต่งนะครับของเขานะครับ นะครับตรงนี้ก็คือเมล็ดเต็มแน่นอนนะครับลองลองแกะดูนะเห็นไหมครับเนี่ย ตรงปลายก็จะมีหนอนนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับก็อาจจะมีหนอนกระทู้ข้าวโพดบ้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ เข้าแค่ตรงตรงปลายนะครับเนี่ยสังเกตเมล็ดก็ สุดนะครับผลนี้ก็สุดนะครับ ตัวนี้ก็สุดนะครับก็สุดพอดีนะครับก็ถ้าต้นสมบูรณ์ฝักก็จะสมบูรณ์นะครับปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปบางทีมันอาจจะออกต้นหนึ่งสองสาม ฝักก็มีนะครับแล้วทำให้ฝักไม่สมบูรณ์เนาะ นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอสมควรนะครับอันนี้สังเกตนะครับการปลูกนะครับก็ค่อนข้างถี่ นะครับเนี่ยถ้าคืบดูนะครับเนี่ยก็ประมาณคืบเศษๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซน นะครับเนี่ยฝักก็โตนะครับดูกำ นะครับกำกับบค่อยหุ้มไปไหนนะครับเฉลี่ยก็ สองถึงสาม ฝักต่อกิโลนะครับก็โดยปกติก็เฉลี่ยสองฝัก นะครับฝักหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ประมาณอ่า สี่ ห้าหรือหกขีดนะครับก็อยู่ที่ประมาณสอง สองฝักนะครับต่อต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับอันนี้เวลาหักนะครับมันก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะเอาไปเผาหรือเอาไปต้มนะครับถ้าเผาก็จะ ปล่อยเวลาหักนะครับก็จะหักให้ไม่ให้มันปล่อยเหลือเหลือตรงตรงโคนฝักนะครับให้มันยาวหน่อยเพราะว่าเวลา เอาเอาไปจับนะครับเวลาหัก นะครับดึงลงมาด้านล่างนะครับ นะครับ ทีนี้มันมันแน่นเนาะ ครับพอดีหักมือเดียวนะนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็ยาวๆหน่อย นะครับอันนี้สังเกตฝักที่สมบูรณ์นะครับ นะครับเราก็ค่อยไป ไปซ่อมเนาะนะครับตัดไหมมันออกแล้วก็แต่งโคนนิดนึงนะครับอันนี้คือ ต้นที่ฝักที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ค่อนข้างโตนะครับโตพอสมควรแล้วก็ฝักก็เต็มนะครับสังเกตตรงปลายฝัก นะครับเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นอ่านะฮะมันก็จะนูนนูนมาถึงปลายฝักเลยนะครับนะฮะ ก็ส่วนมากเวลาหักก็นับอายุนะครับเน้นเน้นนับอายุนะครับเพราะว่าข้าวโพดส่วนมากก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้าวันนะครับเพราะนั้นนะครับในการ เก็บผลผลิตก็คือจะนับที่อายุเป็นหลักนะครับหรือหรือหรือเราเข้ามาสังเกตดูก็ได้นะครับดูแกะดูเมล็ดด้านในนะครับถ้ามันสุดแล้วนะครับเหลืองสุด นะครับก็ถือว่า เก็บได้นะครับ นะครับเพราะว่าข้าวโพดนี้คือตั้งแต่เพาะเมล็ด นะครับก็ก็ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ภายในหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้าวัน นะครับนี่ก็มาหักนะหักใส่กระสอบ นะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาต้นนะครับไปบดให้วัวนะครับเดี๋ยวหักเสร็จนะครับเดี๋ยวเอาไปซ่อมเนาะนะครับไปตัดแต่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยแพ็คถุงนะครับเอาไปต้มขายหรือส่งนะครับ มีคนมารับนะครับที่สวนเนาะเอาไปเผา นะครับส่วนมากเน้นเผานะครับเผาเป็นพ่อค้ารายย่อยนะครับที่มารับเดี๋ยวหักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไป ไปแต่งเนาะ นะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราหักนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับมี เศษของต้นมันนะครับเนี่ยโผล่ออกมาแบบนี้ นะครับมันก็บาดมือนะครับมันจะบาดมือเนาะ นะครับเดี๋ยวเอาไปแต่งนะครับไป เดี๋ยวไปแต่ง ก่อนนะครับก่อนที่จะ ใส่ถุง เดี๋ยวเอามาเทตรงนี้นะครับ เอามาเทเพื่อ แต่งนะครับมาซ่อมมาแต่ง นะครับเนี่ย ดูฝักครับแต่ละฝักก็ค่อนข้างที่จะ โตแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ครับผมหลังจากไปเก็บมาแล้วนะครับเราก็มาซ่อมนะครับก็คือตัด แต่งนะครับตัดไหมมันออกแล้วก็ตัดตรง โคนฝักนะครับเนี่ยที่เราไปหักมานะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เพราะอันนี้มันมันบาดมือนะครับมันมันสีคมปานมีดโกนนะครับเนี่ย พอมันเป็นต้นนะครับเวลาเราเราหักนี่เราดึงลงนะครับมันมันจะฉีก ครับต้นมันก็จะฉีกลงมานะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ฝักมันยาวครับเพราะเวลาเผานะครับมันจับได้นะครับบางคนเอาไปเผาก็ มันก็จับได้นะครับเพราะนั้นนะครับหลังจากไปหักมาแล้วก็เอามา มามาซ่อมมาแต่งนะครับมามาแต่งนะครับเพื่อให้มันสวยนะครับอันนี้คือก่อนแต่ง นะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือก่อนแต่งนะครับมันก็จะมีไหมนะครับตรง โคนฝักมันก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแต่งไปดูดูตัวแต่งนะครับแต่งเสร็จ ตัวนี้แต่ง ก็ตัดออกนะครับเนี่ยตัดหัวก็ท้ายออก นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยใส่ถุงนะครับใส่ถุงแล้วก็ค่อยส่ง นะครับส่งให้กับ คนที่มารับนะครับส่วนมากคนที่มารับก็คือต้มนะครับคนที่เอาไปเผาขาย นะครับเผาขายตามข้างถนนหรืออันนี้คือเอาไปต้มนะครับถ้าเอาไปต้มก็จะตัดให้มัน สั้นกว่านี้นะครับตรงตรงโคนก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะไม่ได้เหลือไว้ยาวเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการ ที่จับนะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้คือต้มนะครับแต่ถ้าเกิดเผา นะครับ ถ้าเผาก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือมียาวๆแบบนี้นะครับ ครับมันจะจับได้นะครับก็จะจับได้ก็จะ สะดวกนะครับในการในการพลิกนะครับ เวลาเราเผาเนาะ นะครับเพราะนั้นก็ส่วนมากนะครับที่สวนก็คือจะมีในส่วนของ พ่อค้ารายย่อยนะครับ มามารับไปเผาขายแล้วก็ต้มขายนะครับ หลักๆนะครับ หลักๆเลยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้มขายที่หน้าสวนนะครับ อันนี้เดี๋ยวแต่งแต่งเสร็จนะครับ แต่งเสร็จเดี๋ยว บรรจุเข้าถุงนะครับ เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์นะครับที่ที่ที่เขาจะเอาไปเผาไปไปกินไปทานนะครับที่ เพื่อนบ้านนะครับสั่งไว้นะครับ ก็คนละร้อยบาทคนละห้าสิบหกสิบบาทแบบนี้นะครับ ก็ ตอนเย็นก็จะไปส่งนะครับ ก็เดี๋ยวแต่งเสร็จเดี๋ยวเอาบรรจุเข้าถุงนะครับ นะครับ สุดท้ายนะครับ หลังจากเรา แต่งเสร็จแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็มาแพ็คถุงนะครับ อันนี้ถุงนี้หนึ่งร้อยนะครับถุงนี้หนึ่งร้อยบาท นะครับถุงนี้หกสิบ อันนี้ ห้าสิบนะครับห้าสิบบาท ตัวนี้ สี่สิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ยี่สิบบาทนะครับ เฉลี่ยก็คือฝักละห้าบาทนะครับ ฝักค่อนข้างโตนะครับ นะครับ อันนี้คือฝักละห้าบาทนะครับ ที่เรา ใส่ถุงแบบขายสดหรือต้มนะครับ ต้มก็ ทั้งสดทั้งต้มก็คือขายราคาเดียวก็คือฝักละห้าบาทนะครับณตอนนี้นะครับคือฝักละห้าบาทนะครับ อันนี้ก็คือ พามาดูนะครับวันนี้นะครับมาดูข้าวโพดนะครับที่พร้อมเก็บฝักนะครับ แล้วก็หลังจากเก็บฝักเสร็จนะครับเราก็มา ตกแต่งนะครับแต่งหัวแต่งท้ายแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับ เพื่อนำไปส่งแล้วก็ รอนะครับพ่อค้ารายย่อยที่เอาไปเผาขายนะครับ แล้วก็ เผาขายเผาขายแล้วก็ต้มขายที่หน้าสวนนะครับ อันนี้คือหักทุกวันนะครับ หักเช้านะครับ แล้วก็ต้มนะครับ แล้วก็หักหักเสร็จนะครับ มาแต่งแล้วก็ส่งนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ